สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรียนรู้กันไป by ครูหญิงค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในเนื้อหาการแก้ปัญหากับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูหญิงก็ได้อธิบายเกี่ยวกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้ง 6 ขั้นตอนไปแล้ว และได้เรียนรู้ในขั้นที่ 1 คือขั้นระบุปัญหาไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้คุณครูหญิงก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในขั้นที่ 2 คือ ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ซึ่งการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ก็คือการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลให้ครบทุกด้าน เพื่อนำมาวิเคราะห์หาข้อผิดพลาด ข้อดีและข้อบกพร่องของปัญหานั่นเองค่ะสำหรับประเภทของข้อมูลประกอบไปด้วย 2 ประเภทดังต่อไปนี้ 1. ข้อมูลทุติยภูมิได้จากแหล่งข้อมูลโดยตรง จากการสัมภาษณ์ การสำรวจ การสังเกต 2. ข้อมูลทุติยภูมิ ได้จากการที่มีผู้รวบรวมข้อมูลไว้แล้ว จากหนังสือหรือจากเว็บไซต์นั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 คือกำหนดประเด็นที่ต้องการสืบค้น ขั้นตอนที่ 2 คือการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 คือการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 คือการพิจารณาเลือกข้อมูลและสรุปแนวทางแก้ปัญหานั่นเองค่ะสำหรับวิธีการรวบรวมข้อมูลมีดังต่อไปนี้ค่ะ การรวบรวมโดยการสัมภาษณ์จากแหล่งข้อมูลโดยตรง ซึ่งจากการสัมภาษณ์แหล่งข้อมูลโดยตรง เราก็จะได้ข้อมูลจากแหล่งโดยตรงนะคะ 2. การสัมภาษณ์จากทางโทรศัพท์ 3. จากการสังเกตโดยที่เราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คือเราเข้าไปสังเกตการนั่นเองค่ะ 3. จากการรวบรวมเอกสารหรือเว็บไซต์ ซึ่งจากเว็บไซต์นะคะ ก็จะต้องเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือพอสมควรนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูหญิงก็จะมายกตัวอย่างปัญหาหรือความต้องการนะคะ ที่เราจะแก้ไขปัญหานะคะ ตัวอย่างก็คือการลดปริมาณขยะพลาสติกในโรงเรียน ซึ่งการที่เราจะกำหนดปัญหาหรือการแก้ไขปัญหานะคะ เราก็จะต้องมาดำเนินการทั้ง 4 ขั้นตอนของวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะสำหรับขั้นที่ 1 ก็คือการกำหนดประเด็นหรือต้องการสืบค้นนะคะ ซึ่งคุณครูหญิงก็ได้แยกประเภทของประเด็นที่จะต้องการสืบค้นไปแล้วนะคะ 1 คือประเภทของขยะ 2 การคัดแยกขยะแต่ละประเภท 3 วิธีการลดใช้ขยะแต่ละประเภท 4 วิธีลดปริมาณขยะ 5 การรณรงค์ลดขยะค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะคือการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งคุณครูหญิงก็ได้รวบรวมไว้แล้วนะคะ 1 คือการสังเกต 2 คือการสัมภาษณ์ 3 คือการทดลอง 4 คือการสืบค้นจากเอกสารค่ะ 5 คือการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่3นะคะคือขั้นตอนของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ ซึ่งการประเมินความน่าเชื่อถือมีทั้งหมด 3 ด้านดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือผู้ให้ข้อมูลนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะคะ 2 วันที่เวลาที่สืบค้นก็ต้องมีความสำคัญอย่างมากนะคะ 3 คือความถูกต้องสมบูรณ์ของเนื้อหาค่ะ และขั้นตอนที่4นะคะขั้นตอนสุดท้ายคือเรามาพิจารณาเลือกข้อมูลและเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะสำหรับการแก้ไขปัญหาคือการลดปริมาณขยะในโรงเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูหญิงก็ได้กำหนดไว้ทั้งหมด 2 แนวทางดังต่อไปนี้ค่ะ แนวทางที่1นะคะคือกิจกรรมธนาคารขยะค่ะ แนวทางที่2คือประชาสัมพันธ์รณรงค์การลดใช้ขยะพลาสติกนั่นเองค่ะ ซึ่งการสรุปแนวทางทั้ง2แนวทางนี้นะคะ เราก็จะไปดำเนินการต่อในขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือการออกแบบวิธีในการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้คุณครูหญิงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ